ถึงบ้านแล้วพี่น้อง ไปถอนผักปลูกผักมาฮอดบ้านแล้วเด้อ บาดนี้ยายเข้าบ้านแล้ว ตาเอามอไซค์มาส่ง อยากจะมาบ้านบ่ได้หลาย หอบผักมา ผักหนานเดียวได้บักหลายเลยค่ะพี่น้อง ยายสิมายายไว้ให้เพิ่นแห้งก่อน ค่อยสิ มื้อหลังก็สิมามัดเป็นจุกเนาะ นี่ยายออกไว้ก่อนเนาะค่ะ ยายไว้ หัวงามอยู่พี่น้อง หัวงาม พอได้เอาทำพันธุ์เนาะค่ะ พอได้เฮ็ดแนว บ้านเพิ่นปลูกหอมแดงหลายหลาย เพิ่นมีที่ปลูกเนาะค่ะ ยายบ่มีพื้นที่ปลูก ภูสาก็เป็นดินบักโกก บ่ค่อยงาม หม่องใดงามก็ขุดปลูกไว้ หม่องใดบ่งามก็บ่ปลูก ปลูกทิ้งไว้ หลายค่ะพี่น้อง หลาย หลายเติบ คันเฮาบ่ยายไว้ มันทับกันแล้วใบมันเน่า มันมัดยาก เฮาต้องยายออกให้เพิ่นใบแห้ง ใบแห้งๆ เวลาเฮามามัดมันจะมัดง่าย แห้งมื้อใดก็ซ่างเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาเอาเข้าบ้านแล้ว เฮาเก็บเข้าบ้าน ฝนก็บ่ห้ำ ใกล้แล้วค่ะ แก้วนี้ใกล้แล้ว สะออนเนาะพี่น้อง หอมแวง หน่อใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆ ฮ้อนเด้ อยากอาบน้ำ ต้องเร่งเฮ็ด เร่งไม้เร่งมือเข้าหน่อย มันจะได้เสร็จเร็วๆ เสร็จแล้วจ้า เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงบ้านแล้วเนาะค่ะ ต้นหอม หัวหอมเฮา รอให้ใบแห้งได้มามัดอีกจัก 2 อาทิตย์